ข้อ ห้าสิบห้า การประพฤติธรรมนั้นบัณฑิตพึงทราบว่าเป็นมงคลเพราะเป็นเหตุแห่งอิทธผลมีความเกิดในสวรรค์เป็นต้นเพราะเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อจะแสดงธรรมแก่พราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลายผู้ชื่อว่าสาลายกะเพราะเป็นผู้อาศัยอยู่ในสารคามแคว้นโกศลจึงได้ตรัสไว้ในสาลายกสูตรในปัญจมวรรคแห่งมูลปัณณาสว่าดูก่อนพราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลายสัตว์บางพวกในโลกนี้เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์อย่างนี้เพราะธรรมจริยสมจริยาเป็นเหตุแลดูก่อนพราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลายธรรมจริยสมจริยาทางกายมีสามอย่างทางวาจามีสี่อย่างธรรมจริยสมจริยาทางใจมีสามอย่างแลดูก่อนพราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลายก็ธรรมจริยสมจริยาทางกายมีสามอย่างเป็นไฉนดูก่อนพราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลายบุคคลบางพวกในโลกนี้ย่อมเป็นผู้ละการยังสัตว์มีชีวิตให้ตกล่วงไปเว้นขาดจากการยังสัตว์มีชีวิตให้ตกล่วงไปเป็นผู้มีท่อนไม้มีสตราอันวางแล้วมีความละอายประกอบด้วยความเอ็นดูเป็นผู้เกื้อกูลอนุเคราะห์สรรพสัตว์ที่มีชีวิตอยู่เป็นผู้ละอทินนาทานเว้นขาดจากอทินนาทานทรัพย์เป็นอุปกรณ์เครื่องปลื้มใจของบุคคลอื่นนั้นใดที่มีอยู่ในบ้านหรือในป่าย่อมเป็นผู้ไม่ถือเอาทรัพย์นั้นที่เขาไม่ให้แล้วโดยส่วนแห่งจิตเป็นเหตุขโมยเป็นผู้ละกาเมสุมิจฉาจารเว้นขาดจากกาเมสุมิจฉาจารหญิงเหล่าใดเหล่าหนึ่งที่มารดารักษาบิดารักษาพี่น้องชายรักษาพี่น้องหญิงรักษาญาติรักษาเป็นหญิงมีสามีเป็นหญิงมีอาชญาโดยที่สุดแม้หญิงอันบุรุษคล้องแล้วด้วยกลุ่มดอกไม้ย่อมเป็นผู้ไม่ถึงความล่วงละเมิดหญิงเห็นป่านนั้นด้วยความพราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลายธรรมจริยสมจริยาทางกายมีสามอย่างอย่างนี้แลด้วยความพราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลายก็ธรรมจริยสมจริยาทางวาจามีสี่อย่างเป็นไฉนดูก่อนพราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลายบุคคลบางพวกในโลกนี้ย่อมเป็นผู้ละมุสาวาทเว้นขาดจากมุสาวาทไปในสภาก็ดีในบริษัทก็ดีในท่ามกลางหมู่ญาติก็ดีในท่ามกลางเสนาก็ดีไปในท่ามกลางแห่งราชตระกูลก็ดีถูกเขาอ้างเป็นพยานซักถามว่าแน่พ่อชายท่านจงมาท่านรู้อย่างใดจงเบิกอย่างนั้นบุคคลนั้นเมื่อไม่รู้ก็บอกว่าข้าพเจ้าไม่รู้หรือรู้อยู่ก็บอกว่าข้าพเจ้ารู้เมื่อไม่เห็นก็บอกว่าข้าพเจ้าไม่เห็นหรือเห็นก็บอกว่าข้าพเจ้าเห็นย่อมเป็นผู้ไม่กล่าวสัมปชานมุสาวาทเพราะเหตุแห่งตนเพราะเหตุแห่งคนอื่นหรือเพราะเหตุแห่งอามิตรเล็กน้อยด้วยประการฉนี้เป็นผู้ละคำส่อเสียดเว้นขาดจากกล่าวส่อเสียดฟังข้างนี้แล้วไม่ไปบอกข้างโน้นเพื่อทำลายชนหมู่นี้หรือฟังข้างโน้นแล้วไม่มาบอกแก่ชนหมู่นี้เพื่อทำลายชนข้างโน้นเป็นผู้สมานชนทั้งหลายที่แตกกันแล้วหรือสนับสนุนหมู่ชนที่พรักพร้อมกันอยู่แล้วเป็นผู้มีชนผู้สามัคคีเป็นที่ยินดียิ่งยินดีแล้วในหมู่ชนผู้สามัคคี ชื่นชมในชนผู้พร้อมเพรียงเป็นผู้กล่าววาจาเป็นเครื่องทำชนให้สามัคคีด้วยประการฉนี้เป็นผู้ละคำหยาบเว้นขาดจากการกล่าวคำหยาบเป็นผู้กล่าววาจาไม่มีโทษสนอโสดเป็นที่รักจับใจเป็นสำนวนชาวเมืองเป็นถ้อยคำที่พอใจของชนเป็นอันมากชอบใจของชนเป็นอันมากเป็นผู้ละการกล่าวเพ้อเจ้อเว้นขาดจากการกล่าวเพ้อเจ้อเป็นผู้มีปกติกล่าวในเวลาที่สมควรกล่าวคำจริงกล่าวอาศัยอาจอาศัยธรรมอาศัยวินัยเป็นผู้กล่าววาจามีหลักฐานกล่าวตามกาลกล่าวคำมีที่อ้างมีที่สุดประกอบด้วยประโยชน์ดูก่อนพราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลายธรรมจริยะสมจริยาทางวาจามีสี่อย่างอย่างนี้แลดูก่อนพราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลายก็ธรรมจริยะสมจริยาทางใจสามอย่างเป็นไฉนดูก่อนพราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลายคนบางพวกในโลกนี้เป็นผู้มากไปด้วยความไม่เพ่งเล็งเป็นผู้ไม่เพ่งเล็งทรัพย์เป็นอุปกรณ์เครื่องปลื้มใจของบุคคลอื่นว่าไฉนหนอทรัพย์ของบุคคลอื่นจะพึงเป็นของเราอันหนึ่งย่อมเป็นผู้มีจิตไม่พยาบาทเป็นผู้มีความดำริในใจอันไม่ชั่วร้ายว่าขอสัตว์เหล่านี้จงอย่ามีเวรกันจงอย่ามีความคับแค้นจงเป็นผู้ไม่มีความทุกข์มีความสุขบริหารตนเถิดอันหนึ่งย่อมเป็นผู้มีความเห็นชอบมีความเห็นอันไม่วิปริตว่าทานที่บุคคลให้แล้วมีผลการบูชาที่บุคคลบูชาแล้วมีผลการเซ่นสรวงที่บุคคลเซ่นสรวงแล้วมีผลผลและวิบากของกรรมทั้งหลายที่บุคคลทำดีทำชั่วมีอยู่โลกนี้มีโลกหน้ามีมารดามีบิดามีสัตว์ผู้ลอยมาเกิดมีสมณพราหมณ์ผู้ดำเนินไปดีแล้วผู้ปฏิบัติชอบผู้ประกาศทำให้แจ้งซึ่งโลกนี้และโลกหน้าด้วยปัญญาอันยิ่งเองมีอยู่ในโลกด้วยก่อนพราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลายธรรมจริยะสมจริยาทางใจมีสามอย่างอย่างนี้แลด้วยก่อนพราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลายสัตว์บางพวกในโลกนี้เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์อย่างนี้เพราะธรรมจริยะสมจริยาเป็นเหตุแลด้วยก่อนพราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลายถ้าว่าบุคคลเป็นผู้มีปกติประพฤติธรรมประพฤติชอบพึงหวังว่าไฉนหนอเบื้องหน้าแต่กายแตกตายไปเราจะพึงเข้าถึงความเป็นผู้อยู่ร่วมกับกษัตริย์มหาศาลทั้งหลายก็ข้อที่บุคคลนั้นเบื้องหน้าแต่กายแตกตายไปพึงเข้าถึงความเป็นผู้อยู่ร่วมกับกษัตริย์มหาศาลเป็นฐานะมีอยู่แลคำที่เรากล่าวนั้นมีอะไรเป็นเหตุเพราะเหตุว่าบุคคลนั้นย่อมเป็นผู้มีปกติประพฤติธรรมประพฤติชอบอย่างนั้นแลดูก่อนพราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลายถ้าว่าบุคคลเป็นผู้ประพฤติธรรมประพฤติชอบเป็นปกติพึงหวังได้ว่าไฉนหนอเบื้องหน้าแต่กายแตกตายไปเราพึงเข้าถึงความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพราหมณมหาศาลละคฤหบดีมหาศาลละเทวดาเหล่าจาตุมหาราชิกาละเทวดาชั้นดาวดึงส์ละชั้นยามาละชั้นดุสิตละชั้นนิมมานรดีละชั้นปรนิมมิตวสวดีละชั้นพรหมกายิกะละชั้นอาภาละชั้นปริตาภาระชั้นอปมานาภาระชั้นอาภัสราละชั้นสุภาละชั้นปริตสุภาละชั้นอปมานสุภาระชั้นสุภกินหาระชั้นเวหัพละละชั้นอวิหาละชั้นอตัปปาละ ชั้นสุทัสสาละ ชั้นสุทัสสีละ ชั้นอกนิฏฐกะละ แห่งเทวดาผู้เข้าถึงภพชื่อว่าอากาสานัญจายตนะละ วิญญาณัญจายตนะละ อากินจัญญายตนะละ เนวสัญญานาสัญญายตนะละ ก็ข้อที่บุคคลนั้นเบื้องหน้าแต่กายแตกตายไป พึงเข้าถึงความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพราหมณมหาศาลละ เนวสัญญานาสัญญายตนะเป็นฐานะมีอยู่แล คำที่เรากล่าวนั้นมีอะไรเป็นเหตุ เพราะเหตุว่าบุคคลนั้นย่อมเป็นผู้ประพฤติธรรมประพฤติสม่ำเสมอด้วยประการอย่างนั้นแล ดูก่อนพราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลาย ถ้าว่าบุคคลเป็นผู้มีปกติประพฤติธรรมประพฤติสม่ำเสมอพึงหวังว่าไฉนหนอเราพึงทำให้แจ้งบรรลุเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันชื่อว่าหาอาสวะมิได้ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมนั้นแล ก็ข้อที่บุคคลนั้นทำให้แจ้งบรรลุเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันชื่อว่าหาอาสวะมิได้ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญาอันยิ่งเอง ในทิฏฐธรรมนั้นเป็นฐานะมีอยู่แล คำที่กล่าวนั้นมีอะไรเป็นเหตุ เพราะเหตุว่าบุคคลนั้นเป็นผู้มีปกติประพฤติธรรมประพฤติชอบอย่างนี้แล พระบาลีจบ